สวัสดีครับพี่น้องวัยชาวอีสานบ้านนอกของหน้าใสแข็งมักโจดจังครับผมนี่ครับเซียนเคนครับผม เซียนเคนนายหอยทมิน เราจะพากันไปตัดไม้ครับถึงฤดูว่าวแล้วปีนี้ฤดูว่าว66ครับ ไปตัดไม้อุปกรณ์ก็มีซาเล้งครับมีซาเล้งแล้วก็มีขวัญแล้วก็มีมีดครับมีเลื่อย ไปครับเซียนเคนพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
ไม้อย่าไปตัดนี่เป็นไม้ไผ่ สีสุกครับพี่น้องไม้ไผ่สีสุกหรือไม้ไผ่บ้านนี่แหละ <coughs> ไม่รู้จะมี ลำสวยๆเปล่าครับต้องเลือกลำสวยๆงามๆ ตรงตอครับเอาตอมัน นี่ครับเจ้าของบ้านโอ้บ้านหลังใหญ่ครับนี่มาถึงแล้วเสียบอมไว้รุ่นสร้างตัวครับผมนี่ เอาเลยเอาเลย
เอาได้จังไหน
เสี้ยนโคมร้อยดวงไงเหลือฤดูกาลนี่ดิปล่อยโคมร้อยยักอีกแล้ว
คือมาไหนคือมาได้งาน
ฤดูกาลนี้โคมร้อยยัก
วันอาทิตย์หยุดตัวมัน
นี่ครับทีมงานเขาพากันนั่งเตะบกสองเศร้าอยู่ กบไผ่ก็อยู่ข้างๆพอดีเนี่ยโอ้ลำนี่สวยเลยนี่ สวยเลยครับนี่ลำโค้งๆ สวยเลยครับเดี๋ยวให้เซียนเค้นคือไปตัดกับโบลงไงพร้อมเจอแล้วเจอแล้วเค้น พอล้ำแล้ว ครับบรรยากาศ ครับ มาแล้วครับเซียนเคียนในห้อยทมิน
พร้อมนะจ้าพร้อมนะจ้าพร้อมนะจ้า
นี่ลำหนึ่งลำหนึ่งบังนี่ เห็นปะ
เฮ้ย
นี่ลำมันโค้งๆมาเนี่ย
เนี่ย
ตัดจำๆเลยอ่ะมันไม่แก่เนี่ย หาแนว มาไกลขึ้นจังหน่อยเดี๋ยวยางไปเบิ่งทั้งพี่ก่อนมันโคตรปวดว่ะ
ท่านสนุ
มันคันแต่นู่อีปางได้อยู่แล้วมันโคตร
เวทเอาเลยเนาะ
เบิ่งนะ โง่ลงโง่อยู่ โอ้ลำนี่ของแท้เด้ใหญ่ๆนี่ไหมเคน
มันลงผลมันก็
เนี่ยเห็นบ่บักไงเนี่ย
ได้ด้วยกันเดี๋ยว ได้
แต่ว่ามัน ต้องไปเบ็ดเอา
ไม่ได้เวทยากหรอก
เอาลำนี่ละ
เยอะยังอ่ะ
เอาลำนี่ก่อน
ลำเดียวพอเลย
เอาสองลำลำนั่นก็เอา ไปแล้วครับพี่น้องเซียนเคนขึ้นลุยแล้ว
โอ้ยลำบากลำบนเลยพี่น้องเลย ถ้าปีกไก่กันยังอยู่นะเบายังดีหลายดวงแท้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ลำนึกได้บักหลายดวงเลยลำเนี่ย ซื้อนั่นแหละละ โอ้ไม้คุณภาพครับพี่น้อง โคตรแก่เลยไม้ตัวนี้
หนาแท้
หนาๆที่เลยของแท้
ลงได้เด้อลงได้เด้อลง
หนังที่เลยของแท้อู้ไม่บักหนาคุณภาพเลยลำเนี่ย แต่ว่าต้องเบิ่งตอนเอาลงครับพี่น้องว่ามันตรงบันไดครับ กันบ่ตรงเอาเฮ็ดปีกได้อยู่ครับแต่ว่าเฮ็ดดังก็ไปหาตัดไปไฟเสียงไฟเฮ็ดดังเอา ไม้ดามอกนี้ให้ไปหาไม้ไผ่เสียงไฟตรงๆครับพี่น้องมาทำหนาๆเลย
ได้แล้วผมวาวกู
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
มันก็บ่ข้างอีหยังเด้อเนาะ
บ่ข้าง ข้างงานนี่ชื่อเล่นไหม
เอาวัดเอามาเอางานแห่งลงมา เอาแล้วลงแล้วไม่ลงแล้วมันดีเจ้าหุ่นลงมา เดี๋ยวมาแห้ง ไม่ทีดีโคตรว่ะ
มาแล้วพี่น้องโอ้ จวดแน่นอนจวดแน่นอนได้แล้วลำแรก
ลำเดียวก็พอแล้ว
ไปดึงมาเบิ่งสำรวจเบิ่งก่อนมันโอ เคระดับใด นี่ครับการทุ่มเทของเซียนว่าวครับ พอเน็ตปีกพอดีเลยโค้งโค้งโค้งมันตรงแบบโค้งนะ
โอ้เรื่องขึ้นได้มันขึ้นได้
ขึ้นไปตัดมาละขึ้นไปตัดมงแตง
ยกไปหลายแล้ว
เอาไว้ปีหน้าน้ำเดียวเนาะ เดี๋ยวมาตัดดูแล้วก็ตากแห้งไว้ตัวปีหน้าเขาก็เฮ็ดอีกคือเก่าตัว
โอ้ขนาด เฮ็ดเบาเป็นบ่นี่ โอ้ยผมบ่นี่ หน่อยโพด เสากลางมันสิบ่ได้ใส่อันไม้นั่นติไม้
ไม่ไผเป็นลำบุแล้วโชด
เออ ดีดใส่ตาอย่าของเด้อ
ไปเอานับออกสิทึกมีด
มาลงมาปะเนี่ย เซียนเคนก็กำลังจะลงมาแล้วครับพี่น้องได้ไป สองลำครับ แล้วก็เอาส่วนปลายไว้ให้เจ้าของไม้ไผ่ครับพี่น้อง
น้องๆนะครับต่ำกว่า18จะหาทำนะครับ อันตราย ไม่ดีเลย อันตรายนะครับขึ้นกอไผ่ และก่อนที่ผมขึ้นไม่มีหนามด้วยนะครับ ได้เลือดเลยพี่น้อง
ได้อยู่นี่ นี่เด้อไปมันน้องเจ้าขอจิ้มไว้นี่ให้ นี่ครับพี่น้องเจ้าของไม้ไผ่ครับขอขอบคุณเจ้าของไม้ไผ่อย่างสวยงามครับที่
ยกมือให้เขาแน่สองนิ้ว
สนับสนุนครับสนับสนุนวงการว่าวครับพี่น้องนี่เจ้าของไม้ไผ่
ตะโคมไฟเอาไปนั่นปล่อยเล่นว่าวหรอน้องๆฟังไปเด้อก็ไฟจังสี่จะไปหาขึ้นกันบ่มีผู้ใหญ่ไปนำ อันตราย
ไม่ของ
จะไปหาเห็ดขึ้น อีสานมานอกของหน้า
ตกก็ไม่ตาย
มันสิตกก็ไฟตาย
เบิ่ง2 เมตรเบิ่งใส่2 เมตร
2 เมตรบ่พี่
เป็นบายที่2 เมตรก่อน
2 เมตรมาตัดคอนี่พอดีเลย
เนี่ย
มองสีได้ให้ดู
โอ้ วัดนั่นที่หาหมองตรง
หามองตรงกับตอมันนี่เนาะ
เอาตอนนอนหมด ปูนมัน
เอาเท่าไหร่ไหนวะ มันบ่ได้ปีนไปเอาพันนี่ได้เลย
เอาระยะ2 เมตรกัน สแกนบาย2 เมตรห้อนไปห้อนหลอกเมตรเดียวง่อยไปยัง
แตนไป2 เมตรเอาเพื่อขอดิเอา2 เมตร 10ไปเอาเนาะ
โอ้ยเนาะ
ฮะ
เอาไหม
พี่น้องเอ้ยว่าได้กันเถียงกันแล้วพี่ นั่น
ครับพี่น้อง2 เมตรครับ ตัดไว้ก่อนครับสัก2 เมตรเดี๋ยวค่อยไปผ่าครับนี่ ได้ปีกอยู่ครับความหนาน่าจะได้ปีกอยู่ ถือว่าตรงอยู่ครับ2 เมตร ทำปีกว่าวได้ประมาณ3 ดวง 3-4 ดวง เก็บใส่รถเข็นก่อนอันดับแรก นี่ครับพี่น้องไม้ที่ได้มาครับผม ไม้ที่ได้มา ตัวนี้รู้สึกว่าแจ๋วมากครับแต่คดไปหน่อยครับผมคดไปหน่อย อาจจะ ผ่าแล้วตากแห้งไว้ดูก่อนครับพี่น้อง ผมเป็นคนขี้เกียจดัดไม้ครับผม อุปกรณ์ไม่ค่อยมีครับใช้ความสดลุยอย่างเดียวเลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็2 เมตรครับวัดมาแล้ว2 เมตรกว่าทั้งคู่เลย จะทำว่าว2 ห้อง 1 ตัวครับผม สายแข็ง2 ห้อง 1 ตัวแล้วก็ว่าวจุฬาครับ2 เมตร ส่วนท่อนนี้ก็ยาวครับ ท่อนนี้ก็เอาไว้ทำปีกเหมือนกันครับพี่น้อง ตัดแล้วก็ผ่าออกครับผ่าแล้วค่อยมาคัดอีกทีครับว่าตัวไหนใช้อะไรได้บ้างครับพี่น้อง โอเคผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้นะครับพี่น้องโอเคครับผมจวดแน่นอน